ค่ะมาติดตามกันต่อนะคะ ทางผู้ว่าราชการค่ะ ได้เปิดพิพิธภัณฑ์หลวงพ่ออั้นวัดห้วยเขน พร้อมนำส่วนราชการออกหน่วยเคลื่อนที่บริการประชาชน ภายใต้กิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตรณวัดบางมูลนากค่ะ นางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตรครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดห้วยเขนหมู่ที่ สาม นะคะอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเปิด และร่วมนำบริการจากหน่วยงานของตนเองมาบริการประชาชนถึงยังพื้นที่ค่ะ
สำหรับการจัดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนนะครับในพื้นที่จังหวัดพิจิตรจัดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับโดยนำการบริการระดับจังหวัดและอำเภอลงให้บริการประชาชนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมทั้งนำการนโยบายของภาครัฐที่สำคัญนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆมาชี้แจงให้กับประชาชนรวมทั้งมีการตรวจสุขภาพตรวจรักษาโรคการมอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้รวมไปถึงการให้บริการจากหน่วยงานต่างๆครับภายในงานมีเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่อำเภอบางมูลนากและอำเภอใกล้เคียงเข้าร่วมงานกว่า ห้าร้อย คนคับคั่งกันเลยทีเดียวครับจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์พระครูพิสิทธิ์ธรรมานุวัฒน์นะครับวัดห้วยเขนหมู่ที่สามอำเภอบางมูลนากเพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดห้วยเขนนั่นเองครับ